สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเข้าสวนนะคะ ช่วงนี้ก็กลางเดือนมีนาแล้วนะ กล้วยไม้ก็ยังเต็มสวนนะคะ จะพูดว่าเต็มก็ไม่ใช่นะคะ ก็มีส่วนที่เราตัดไปนะคะ นี่ตรงนี้คือส่วนที่เราตัดไปแล้ว ส่วนที่ยังไม่ตัดก็เป็นอย่างนี้นะคะ บานเต็มสวน อันนี้ก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่น ตรงนู้นก็จะแน่น เราก็จะมีแบบนี้เหลืออยู่นิดนึงนะคะ ถ้า กล้วยไม้สีซีดนะคะ พาร์ทต่อไปถัดไปเราจะต้องมีการตัดทิ้งกันเนาะ นี่นะคะ ตอนแรกบานเยอะตัดไม่หมด เต็มสวนอย่างนี้ ถ่วงต้นนะ อย่างนี้ บานเต็มอย่างนี้ค่ะ มันถ่วงต้น ทำให้ดอก ตามไม่มีนะคะ บานหมดอย่างนี้ ถ่วงต้นมาก ทำให้มีไม่มีดอกตามมา เวลาตัดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีดอก อ่า คราวต่อไปนี่ไม่ค่อยมีดอกเลยนะ ดอกหมด แต่ก็ เราก็มีส่วนนี้ทยอยตัดขายนะคะ ส่วนไม้เล็กที่บานนานๆ เอ่อ เขาก็จะ เอ่อ ซีดนะ ถ้าตรงนี้คางดำ ตรงนี้เป็นสีดำเมื่อไหร่ ก็ใช้ไม่ได้ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นเขาเนี่ย โทรมนะ ถ้ายิ่งเอาไว้ก็ยิ่งไม่มีดอกนะคะ ช่วงนี้มากลางเดือนมีนาแล้วนะ กล้วยไม้ก็ยังราคา แย่มากปกตินะ ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลย สถานการณ์เขาแบบเนี้ย ปีนี้แย่มาก แย่กว่าช่วงโควิดซะอีก ช่วงโควิดมันก็จะมี อ่า อยู่เดือนสองเดือนสามเดือนนะ ที่ขายไม่ได้เลย แต่ พอ เอ่อ เขารัฐบาลมีการผ่อนปรนเนาะ กล้วยไม้เราก็ขายส่งออกได้ ตอนนี้กล้วยไม้นี่ส่งออก จีนนี่แทบจะไม่ได้สั่งเราเลยนะคะ เราอาศัยตลาดภายในประเทศอย่างเดียวนะช่วงนี้ กล้วยไม้นี่นะ ต้องมีการลงทุนอยู่ตลอดเวลา จะใส่ปุ๋ยรดน้ำเนาะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเขานะ กล้วยไม้ก็จะไม่มีดอกให้เราเลย เราต้องใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกเจ็ดวัน ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยให้เขาเลยเนี่ย กล้วยไม้ก็จะไม่มีดอกไล่ตามมานะคะ ถึงจะเป็นไม้สาวนะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยอ่ะ เอ่อ เขาก็จะไม่มีดอกให้เราเนาะ กล้วยไม้นี่ต้องใช้ทุนสูง บอกได้เลยใช้ทุนสูง อย่างแรกทุนของการทำกล้วยไม้นะคะ คือโรงเรือน โรงเรือนนี่ต้องใช้เงินหลายตังค์เลยนะคะ โรงเรือนก็กว่าจะเสาไหนจะสเลนข้างบนเน็ตสลิงหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นโรงเรือนเก่าเนาะ เป็นโรงเรือนเก่าตั้งแต่ครั้งรุ่นพ่อรุ่นแม่ อันนี้ จะว่าไม่ลงทุนก็ต้องลงทุนนะคะ ที่หลังคาเราเริ่มขาดเริ่ม เอ่อ มีอะไรล่ะ เขาเรียกเปื่อยอะ เพราะว่าใช้เป็นเวลานานนะคะ นี่หลังคาเริ่มเปื่อยนี่ มีการปะ ต้องปะใช้ไปก่อน ถ้าเราเปลี่ยนทีก็หลายตังค์อยู่นะคะ ส่วนที่สองนะ ก็คือ อ่า กาบมะพร้าวนะ หรือ หรือเครื่องปลูกเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่เรา เอ่อ หรือปลูกใหม่นะ แต่ว่าบางคนเขาก็จะใช้อิฐบล็อกนะ อิฐบล็อกเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เจาะรูตรงนี้ สี่รู แล้วก็เอากล้วยไม้ไปใส่ มีกาบมะพร้าวนี่ แต่ว่าอิฐบล็อกเนี่ย หน้าฝนดีนะ แต่เวลาหน้าร้อนอะ หน้าร้อนนี่ร้อนมาก ต้องรดน้ำวันละสองครั้งเลยนะ เครื่องปลูก บางคนก็จะใช้กาบมะพร้าวสับชั้นเดียว สองชั้น กาบมะพร้าวสับนะ ถ้าใช้ชั้นเดียวนะ ก็จะต้องมีสเลนปู สเลนแบบนี้หลังคาเนี่ยเอามาปู แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวสับปูอีกหนึ่งครั้ง บางคนก็ลดต้นทุนโดยใช้ ที่เห็นบ้านญาติทำนะ เขาใช้โฟมอะ แต่เวลารดน้ำนะมันไม่ได้ ถ้าใช้โฟมกับอิฐบล็อกเนี่ย วันหนึ่งอาจจะต้องรดถึงสองครั้ง มันก็จะหน้าร้อนจะเพิ่มต้นทุนเรา แต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะดี ไม่ ไม่ทำให้ต้นเน่าได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ย กล้วยไม้ต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำอย่างดี ราคาแพงนะคะ ปุ๋ยที่ไม่ได้คุณภาพ กล้วยไม้ก็ไม่งามเนาะ ปุ๋ยที่ดีก็คือปุ๋ยที่สามารถละลายน้ำเป็นผงนะ ถ้าเป็นจับเป็นก้อนเนี่ยถือว่า เอ่อ เสื่อมคุณภาพแล้ว ถ้าเป็นก้อนนะ เคย เคยซื้อแบบ อืม เคยซื้อยก ยกเซตมา ยก ยกมาทีห้าสิบกระสอบอะไรเงี้ย เอาไว้นาน เป็นก้อนพอใส่ปุ๋ยแล้วไม่ใส่เอาปุ๋ยมา ถึงมันจะละลายน้ำเนาะ ใส่ก็ไม่งามน่ะ ไม่งามเลย ใส่ไม่งามเลยนะคะ ก็ตอนหลังก็เลยมาเปลี่ยนปุ๋ยใหม่ ดูที่ เอ่อ เพื่อนบ้าน เพื่อนๆที่ทำสวนกล้วยไม้นะเขาใช้กัน ก็โอเค ก็กล้วยไม้ก็งามขึ้นนะ เราก็ต้องมีฉีดยาทุกพ่นยาทุกเจ็ดวัน อันนี้พ่นทุกเจ็ดวันยังไม่ไหวมีโรคเลย ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหน้าร้อนโรคมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้นทุนเราเยอะมาก แล้วเราตัดขายไม่ได้นะ ก็จะบอกว่า เริ่มท้อแท้กันไปเยอะแล้วนะคะ บางสวนก็เปลี่ยน เปลี่ยนเลยนะ ยกสวนเลย เปลี่ยนปลูกอย่างอื่นเลย บางคนก็หันไปปลูกฝรั่ง ปลูกมะนาวนะคะ ฝรั่งนี่ก็ เอ่อ รายได้ดีนะ แต่ว่าเหนื่อย งานเยอะ กล้วยไม้นี่ถือว่างาน งานก็ไม่ได้ เอ่อ เยอะมาก แต่ว่าเป็นงานจุกจิก มันก็เป็นงานเยอะแหละ แต่ว่าจะจุกจิกนะคะ ก็ แล้วก็จะต้องรดน้ำนะ รดน้ำเราก็ต้องใช้ เอ่อ ไฟหรือน้ำมัน รดทุกวันค่าไฟก็ <laughs> กระฉูดขึ้นนะ แล้วอันช่วงนี้ก็ร้อน อากาศร้อนเราก็รดร่มทุกวัน แต่วันนี้ดูแล้วยังชื้นๆอยู่ เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เล็กที่ยังไม่ได้หนึ่งปีนะ ใกล้หนึ่งปีมากแล้ว ไม้เล็กจะเป็นอย่างนี้ หญ้าขึ้นเยอะมาก ถามว่าหญ้านี่มาจากอะไร หญ้ามาจากน้ำนะคะ นี่ หญ้าเยอะมาก หญ้าพวกนี้เนี่ยมาจากน้ำ นี่ มาจากน้ำนะคะ อ่า เขาจะเป็นสเปิร์มอยู่ในน้ำ แล้วพอเรารดน้ำมากๆเข้า ถ้าเป็นหน้าฝนน่ะ มันจะไม่ค่อยมีหญ้าแบบนี้ อย่างนี้จะอยู่มากับน้ำนะคะ น้ำในบ่อเราเราก็ อ่า น้ำในบ่อนะคะ เราก็จะกักเก็บไว้ให้เขานอนก้นไม่มี อ่า ตะกอนเป็นน้ำใสนะ แล้วก็ตอนที่จะดูดเนี่ย เราก็จะมีตะแกรงละเอียดละเอียดกรอง กรองอีกทีนะ ขนาดเรากรองนะ มันเป็นเม็ดเล็กๆ มองไม่เห็นนะ นี่นะ หญ้าขึ้นเต็ม เก็บหญ้ากันไป ช่วงนี้หน้าร้อนยังไงอะไร เราราดยาไม่ได้นะ ต้นทุนอีกอย่างคือแรงงาน บอกได้เลย พอหญ้าเนี่ยขึ้น เราก็ต้องใช้แรงงานเก็บนะ เก็บวันหนึ่งได้นิดเดียว เพราะมันเยอะมาก แต่ก็ต้องเก็บเก็บทุกวัน ช่วงนี้สวนกล้วยไม้สะเทือนกันไปเลยทีเดียว หวังว่า เดือนหน้าเมษาน่าจะดี แต่ว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็ดูว่า กล้วยไม้เราจะน้อยลง จากกะจากช่อนะคะ ถ้าเราตัดตรงนี้ออก ช่อตูมก็จะน้อย ช่อบางเบาลงไปมาก อากาศร้อนกล้วยไม้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กล้วยไม้ไม่ชอบอากาศร้อนจัดนะคะ กล้วยไม้ชอบอากาศร้อนชื้น ถ้าร้อนจัดเนี่ย ดอกเขาจะเล็ก สีก็จะซีด นี่เริ่มเล็กลงแล้วนะ โดยเฉพาะเป็นไม้เล็ก ที่ยังไม่ได้หนึ่งปีเนี่ย เขาจะเล็กแล้วก็สีก็จะซีดนะ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีภูมิต้านทานเท่าไหร่ เหมือนเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ยังไม่โต ส่วนตรงนู้น ปีฝ่าปีครึ่ง เขาก็จะโตเป็นสาว มีความแข็งแรงมากกว่า ตรงนี้ ดอกเขาก็จะเป็นช่อยาวสีสดกว่าต้นใหญ่นะคะ แต่ว่า ช่วงเดือนเมษาอากาศร้อนจัด ช่วงอากาศร้อนจัดนะ ก็เขาก็จะดอกเล็กลง ขนาดเราให้ปุ๋ยบำรุงทุกหนึ่ง สัปดาห์นะคะ เราก็รดน้ำร่มทุกวัน นะคะ เราก็จะเว้นช่วงวันที่ใส่ปุ๋ยฉีดยาเราจะไม่รดน้ำ นะ เนี่ย ดอกเขาก็ยัง แข็งแรงดอกใหญ่ แต่ก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะดอกใหญ่กว่านี้ วันนี้นะเราก็เลยมา ถ่ายให้ชมนะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ เดือนมีนากล้วยไม้ก็ยังแย่อยู่นะ จะทนได้อีกสักเท่าไหร่ อาจจะต้อง เลิกทำไปทำอย่างอื่น แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร เพราะว่าโรงเรือนเราก็มีเราก็เสียดาย ช่วงนี้นะคะ บ้านแพ้วพลูแรงมาก พลูเหลือง แต่ก็คนปลูกกันเยอะแล้วอะ เยอะมากขนาด เสานะ เสา กล้วยไม้อย่างเงี้ย หาซื้อไม่ได้นะ ต้องรอคิวนะ ถ้าจะได้ก็ต้องไปซื้อที่ สวนกล้วยไม้ที่เขา เลิกทำอะ แล้วก็รื้อ ถึงจะได้ ถ้าเสาใหม่ไม่มี นะคะ ช่วงนี้พลูแรงมากกล้วยไม้ก็ตกอับ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ